คุณ บาละกำครับพี่น้อง <laughs> กุ้งฝอยกันครับพี่น้องมัน พูดครับ ชื่อโอ้ย โอ้ย โอ้โหกุ้งฝอยเลยพี่น้องคุณครับ โอ้ย นี่เห็นไหมครับพี่น้องสดๆครับจากแม่น้ำสงครามครับพี่น้อง
เออเพื่อนเพื่อนแม่เพื่อน
หอมละหอมละ
คุณไปหาปลาอยู่
มึงนี่พี่น้องเออบันนี้เด้อ
กินกรุงกรุง โอ้โหข้าหู
มีน้ำบ่เนาะ
หอมมีหน่อยจนใจคนสีแบง
มือโอ้เกมเรียน
โอ้ขาวแล้วคุณ โอ้สุกแล้วสุกแล้วคุณคุณโอ้ไอหมดเลย
นั่นเด้อ สักกะโยมบ่โลดบูมยาว
ไอหุ่นหวนเลยครับ
มาบอนนี้นำ สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันแล้วอีสานบ้านดอนครับพี่น้องวันนี้ วันนี้ทีมงานเฮากะมาตักกุ้งแม่น้ำสงครามเด้อพี่น้องเด้อสิพากันมากินก้อยกุ้งแม่น้ำสงครามครับพี่น้องครับคืนนี้ครับพี่น้อง กับบรรยากาศทีมงานเราครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
นี่ลูกหลักครับพี่น้องนี่ผู้ปลาครับพี่น้อง
ครับดีครับผม
<laughs> ถ้าคุณสังโกครับพี่น้องคุณ
ครับดีครับ
โอ้คุณครับเดี๋ยวไอ้เล็กกำลังพ่นมาครับต้องคุณกำลังเอาเหือมาเด้อพี่น้องเห็นบ่ครับไกลๆคุณครับ พูน
กินข้าวแรงเด้อพี่น้องเด้อก้อยกุ้ง
กินก้อยกุ้งสดๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกันครับพี่น้องที่ได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะจะเบิ่งกันครับ ขอบคุณมาแล้ว ลงน้ำมาแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งวิธีการตักกุ้งครับพี่น้องตักกุ้งแม่น้ำสงครามครับพี่น้อง นี่ครับ พานทองพูนกำลังพายเหือไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเบิ่งอันนี้ครับเบื้องหลังนี่ครับนี่ นี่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 ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นเหยาะไว้เด้อพี่น้องเด้อเขาเอิ้นเหยาะพูด
ผีน้อย
ผีน้อยบ่
เอิ้นผีน้อยผีน้อย
ผีน้อย ผีน้อยครับใส่หญ้าใส่หยังเด้อพี่น้องเด้อ หญ้ายังพูดหญ้ายัง
หญ้าหลักหน้าครับ
หญ้าหลังหน้าเด้อพี่น้องเด้อหญ้าหลังหน้าครับมือใบลำไยกันเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นเหยาะมัดไว้ครับ
เอิ้นเอิ้นกุ๊กเอียน
นี่ครับเบิ่งวิธีการตักครับพี่น้อง แล้วก็พิงครับพี่น้องครับตักเอาแบบนี้เหรอครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีการดักกุ้งแม่น้ำสงครามเด้อพี่น้องเด้อกุ้งฝอยเด้อพี่น้องเด้อครับเป็นกุ้งแม่น้ำกันครับ เบิ่งน้องพูดเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับพูดครับ แต่ละหลังครับ นี่ครับโอ้โห กุ้งครับพี่น้องโอ้โห โอ้ เต็มถ้วยเลยครับ โอ้ย เอา พูดครับพี่น้อง เบิ่งต้องพูดกันเดี๋ยวเบิ่งครับ เดินเหงื่อเลยพี่น้องเดินทายยากเลย นะไปหาทางคุณก่อนใกล้ๆครับ ครับพี่น้อง เอ้ยพี่น้องมองดู ครับพี่น้อง นี่แหละครับนี่แหละครับ โอ้ย แข่งกับตาทุกคนโอ้โหเหมาะกว่าท่าน แข่งกับตาพี่น้องมองนี่ นี่นี่ครับพี่น้องบาทแรกครับโอ้โหแจ๋วเลยครับ โอ้โห โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ นี่นี่หลังที่สองครับพี่น้อง ทองพูนกำลัง พายเรือไปแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้โหนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับวิธีการใส่แล้วพี่น้องเด้อ ใส่หญ้ามัดไว้ง่ายๆครับไม่ได้ใส่เยื่อหยังครับพี่น้องไม่แต่หญ้าซื้อๆครับพี่น้อง นี่ครับเราพูดกับพี่ตักแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเราพูดตักแล้วพี่น้องเด้อ นี่ครับ ชวบ ตอนนั้นครับพี่น้องกุ้งมันสิมาอาศัยอยู่น้ำ หญ้าลักหน้าเด้อพี่น้องเด้อเก็บเป็นจุ่มเป็นจุ่มไว้ก่อน อันนี้ไม่หญ้านี่เราใบลำไยเลยพี่น้องเด้อใบลำไยก็ดีนะครับมันลดง่าย มึงต้องพูดออกออกครับนะ นี่ครับ ก็ใส่ใบไม้ครับเบิ้งขึ้นมาครับพี่น้อง เบิ้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ตั้งกี่ก้อยนี่ครับโอ้โห อ่านอ่านมันต้องขึ้นคอนออกมาครับ เอาใกล้ๆเพิ่งใกล้ๆ นี่ครับ อันนี้มันเต้นออกครับปล่อยไปเลยพี่น้องเด้อ แพร่พันธุ์ครับ นี่ครับ
เจ้ายาวก่อน
ตั้งยาวคน มันต้องพูดว่าเทเบิ้งครับพี่น้อง นี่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  เป็นไง เอายกให้พี่น้องมึง ลองดู บาทละเท่าไหร่จะว่า พูด บาทละกำครับพี่น้อง <laughs> กุ้งฝอยกันครับพี่น้องมัน พูดครับ ชื่อโอ้ย โอ้ย แก้ว แข้งแข้งแข้งมาดู เนี่ยสองครั้งนี่พี่น้องสองครั้งหลายๆแล้วครับที่หนึ่งสองครั้งครับ แก้วเดี๋ยวเมื่อกี้ครับ ไปไปหลังนี่ หลังต่อไปหลังต่อไปเฮ้า ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ ครับที่สองครับ <laughs> ไปแล้วครับ เมื่อกี้ครับมาตรฐานครับ นี่ครับพี่น้องวิธีการหาอยู่หากินครับ ต่างคนต่างหากินนะพี่น้องเด้อ วิธีไปอาชีพมันครับ นี่หันมาเมืองทองพูดนะครับพี่น้อง กำลังปัด เปลือกลักหน้าอยู่ครับไปเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับ เบื้องหลังนี่ครับพี่น้องเบื้องหลังนี่ครับนี่ครับทองพูน เอาตักโซ่ครับนี่ครับ เบื้องหลังนี่เด้อพี่น้องเด้อติดเขาว่าพี่น้อง แต่มันคืออยู่ครับพี่น้อง มันติดฝั่งนะพี่น้องเนาะตักง่ายก็เลยพี่น้องนะมันหนักเด้อ นี่ครับ เบาทองพูนกำลังตักครับนี่ เอาขอบพระคุณให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยขาจากปากเอ้ยเพื่อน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  โอ้ย โอ้ยคือตำมันอยู่พี่น้องเอ้ย พูดครับเป็นครับต้องพูดเทครับพูดพี่น้องเอ้ย โอ้ย วันละถ้วยนะพี่น้องเด้อ พูดครับ โอ้ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย น้องพูดเท่เบิ่งครับ เดี๋ยวพูด ไอ้การนี่วะ นี่ครับ โอ้ยน้ำของเฮือได้พูด เท่พี่น้องเบิ่ง พูดครับ โอเค โอ้หลายอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ไอ้การครับ น้ำเขาเฮือครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเมเดเมเดครับพี่น้องนี่ต้องเศร้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวเลยจมครับนี่ครับ ต้องพูดเท้าครับพี่น้องเด้อ <laughs> พวกขายยังอยู่ซื่อๆเด้อกันว่าห้ามจริงกันว่า <laughs> น้ำก็ถือว่าลึกตื่นไปเด้อพี่น้องเด้อน้ำสงครามครับตรงนี้น้ำกำลังลงครับแต่ก็ลึกอยู่ครับ ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้เดี๋ยวพ่อก้อยแล้วครับ ที่ว่านกระถ่ายอยู่เรื่องทึ่งครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ นี่ ไป นี่ครับพี่น้องครับขึ้นมาฟังแล้วครับ โอ้ยตักบ่เกิน ประมาณสิบกว่าหลังครับสิบกว่าหลังนี่แหละนี่ครับผลงานครับพี่น้อง โอ้โหกุ้งฝอยเลยพี่น้องคุณครับ โอ้โห นี่เห็นไหมครับพี่น้องสดๆครับจากแม่น้ำสงครามครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ในการด้วยครับเดี๋ยวต้องไปเลือกกันแล้วพี่น้องเด้อนั่นสิก้อยครับที่มันหาดเพิ่งเหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งก้อยกุ้งครับพี่น้องก้อยกุ้งสดๆนี่ครับ เอา พากันให้ยังครับนี่ เออ พากันไม่ให้ยังนี่
เขาค่ายลูกเสือ
เออ
เขาค่ายลูกเสีย
ครับพี่น้องที่กันเนาะฮะ
มาถ่ายรูปเนี่ยมาถ่ายรูปเนี่ย มาถ่ายรูป
ให้รูปป่ะเออเดี๋ยวให้ไทย
นี่บ่อยู่ไหนมีบ่น่ะมาถ่ายรูปก่อน
มีแล้วเนาะพี่
เอามาถ่ายไป
เอา คุณล่ะ
ถ่ายโอ้บ่ก่อน
เออให้ใกล้ๆให้ใกล้งามนี่ครับพี่น้อง อันก็ถ่ายรูปแล้วพี่น้องเชลฟี่ครับ โอ้ยากขึ้นมากกับเมยแล้วพี่น้องผลงานเนาะ
สาสมี
แต่หลายเตือนอยู่ครับพี่น้องเอาแค่ขึ้นมาก้อยสิพี่น้อง
ยี่งผมปะเป้าบ่
เออจะมาเลือกจังเลือกจังเลือก เอาลุง เอามาเลือกซะกัน
เอาเลือกมาเลย
เอา
โอ้พี่น้องเอ้ยบังเด้อมากินก้อยกุ้งก้อยเก่งบ่
เลือกเด้อต้องเลือกเด้อ
บ่ต้องเลยโอ้ยเป็นไผยาวเขาพี่เขาขวาจังเลยพี่น้องเอ้ย
เอาแบบนั้นเลยวะ
โพดโพดโอ
โอ้ยเลือกก่อนเลือกก่อน
้ใส่ใส่บังเด้อ
เอา
อ๋อมันแซ่บบ่จังซี่
โอ้ยเอากันเลยวะ
พวกกุ้งฝอยได้กันเลยเนี่ย
เอาเอา
เอาบางน้ำบีบใส่ไหม
หมดเลยนะเอาปลาเป่า
บ่บ่
จะคำ
ปะเป้ากินบ่ได้
อืม
บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปไปวันนี้ก้อยเขา เออ
ฟังใหม่บ่เหรอ
เออขันหูดังแฮง
บ่ใหม่
โอ
หูดังหันแล้ว
แล้วเหี่ยวแล้วบัด
้ดีครับพี่น้องได้มากกับได้ว่ากินง่ายๆได้พี่น้องเด้อ
มื้อนี้
เนื้อเสี่ยงเลย
งมพักกันเลือกครับพี่น้องนี่
งู
เลือกปลา
งูเผา
เลือกปลา
งูเผากับปลาพ่อธรรมดานะ
ก็ดีเลยเพิ่นถ่ายรูปมาอยู่โรงเรียนเพิ่นหลาย
กุ้งสดๆ
เพิ่นว่า
อยากกินแซ่บๆต้องเลือกของดีๆนะพี่น้องเด้อ
งูเผา
งูเผา
มันต้องหาเนี่ยมาใส่ไปเลย
สดดีครับ
งูงูเผาพี่ข้อแดงหัน ข้อแดงบ่
มันบ่บ่แดงนะเฮาแข
บ่แดงตัวลายๆมันมันแดงอยู่แต่ว่าข้างหลังมันลายๆยาว
กินได้เบิด
บ่มันนั่นงูเผาพี่ข้อ
ทีมงาน
แดง
อีสานบ้านดอนกินทุกอย่างเลย
ๆแต่ว่าตัวใหญ่มันบ่
แต่แดงตัดซอยกันซอยกัน
เพิ่นเห็นในรูป
บรรยากาศพี่น้อง
คือผมมันเลี้ยว
เอ้าไม่ยังนี่ทางนี่เออพญายนี่เดี๋ยวมาเห็นยังพญายนี่
ไป
นี่หัวงอกไง
ขี่มันก็ได้เบิ่งกระจอดจึก
ล่าบักเดินแม่ได้พี่น้องเด้อกินกับก้อยกุ้งครับนี่
ห้างเขาจะแขนนึงล่ะ
แจ็คกี้เขาครับ
งูงูเผา
ใช่ปะขาเบรกโอ้ยเมียน
ไม่
อันนี้ให้ยังครับมกบอล
อ๋อมกครับมก
มกครับมกเอาใบตองมาครับใบตองใบตอง
ใบตอง
มาซอยใส่นี่นะ
ตองกับกระดอกกระเดีย
ใบตองมาซอยใส่นี่นะ
พอแล้วพอแล้ว
มกครับมกมกปลาครับ
ครับมกมกใส่ใบตองมกใส่ใบตองครับ
เอาไปก้อยก็ก่อน
หมูแดงเนี่ยใส่เลย
มกใส่ใบตองนะครับ
โอ้เอาอีก
โอ้ย
มกใส่ใบตองครับพี่น้อง
ชิมเลยชิมเลยไป
ชิมเลย
เอาชิมแม่ชิมได้เลยดิเออชิมเป็นหยังอืมสดๆเนาะนี่ครับพี่น้องครับเริ่มปรุงแล้ว
ใส่เบิดหน่วยของเราเนี่ย
จะใส่เบิดหน่วยละ
ดับแรกมะนาวครับพี่น้องมะนาวครับพี่น้องมะนาว
แม่มหรอกเนี่ย
อืม
หาหยัง
ยืมซ่อนครับ
เอาบวงได้บ่
ซ่อนกระบวงคือกันบ่
บ่ครับ
มาคือเด้
สอนคือเงี้ยวๆดิบ่วงตรงลง
โอ้
เห็นบอก
บ่คือกัน
โอ้ยไปร้านเนี่ยเอาบัวเอาซ่อนมากินสดน้ำเลยสด
โมจัก
ไป
ต้องบวง
เอาบวง
เม็ดออกแน่เม็ดน่ะ
เออ
คันมะนาว
เออ
ฟ้าเรามาก
เราใส่
นี่แหละฟ้าเราว่างอาจารย์
ฟ้าเราบ่ครับ
นี่พี่
ฝาเราบ่มี
บ่เอาในมาได้พี่น้องเด้อเอาในมะนาวเด้อ
ฟ้าเราครับฟ้าเราครับ
นี่ไอ้
คุยกันสี
เราบ่มีฝาเรา
นี่
นึกถึงเมื่อกี้นี่
เสือกกล้วยพี่ไอ้เกาเดาไก่
ตรงไป
โอ้ขาดเลี้ยว
ฝาเราพูดได้
โอ้ยมีกับบัวมาใส่ เออ
เออ
อย่าว่าเรื่องเราไหม
ฟ้าเราฟ้าเราฟ้าเราปิดไว้เออ
มกบริเบิดเดี๋ยวนี้มันเข่าบ่ได้
แล้วเทคนิคเนี่ยการหัด
เข้าบ่ได้วะ
ปิ้งปลาคือมกหัด
ฟ้าเรามันมีประโยชน์ตรงนี้แหละ
ปลาเรามีประโยชน์ตอนนี้แหละมันว่า
อ่ะไปปิ้งก็แก้วเงินใหม่เด้อคุ้มดีๆใหม่ก่อน
ใส่เข้าไปเลย
หลายแล้วเอามา
เอามาข้างนอกจังหน่อย
เออเกียร์ทาน
น้ำปลาครับ
น้ำปลาแดงยังน้ำปลาแดงยังหัน
วาสนาดีครับ
โฆษณาโฆษณา
เออไก่ยังไงเออได้กันได้กัน
วาสนาดี ของเสียงานเพิ่น
ใส่หน่อยใส่ลายกระแซบ
เนี่ยคือเก่า
อะไรเข้มมันเร็ว
เออหวานแม่นคนบุเรละ
นั่นในซีมเนี่ยนี่ท่านเหลียว
กำลัง
เข้มเขาก็ไปล่างเลย
เอาเราบอก
พริกป่นครับ
พริกจะสั่นบอกพริกสั่นเอาพริกหอมแห้งพริก
นี่เรื่องพริก
อันนี้
บอกพริกโคยนี่
อันนี้สูตรตามใจคู่ป่าดิ
พี่โค
เราว่าเพชรตายบ่เรื่องนั่นแหละวะ
เอาหัวบัดนี้
เอาเข้าครัวของไฟเข้าครัวนะ
ของแม่บักโน่
ข้าวคั่วแม่บักโน่
นุ่นน้อย
อันนี้มันมันจะมีสองสั้นกับคั่วแม่บักโน่อันนี้อันนี้รุ่นหยาบอันนี้รุ่นละเอียด
อันนี้โคเองบ่
อยู่มุมนั่นคือล่าแล้วอันบ่
โอ้แจ็ค
สามสั้นรุ่น
ขึ้นประแดบกินเลย
เจ้าท่านี่
รถใส่ยัง
แป้งนัวแป้งนัว
นี่ครับแป้งนัวแป้งนัว
เอา
ขาด
ผงชูรสของไฟผงชูรสน่ะของไฟผงชูรสน่ะ
แป้งนัวใส่ซ้ำนี่ครับกินไรบ่ได้เป็นหัวลั่น
เออปูน
โอ้ย
โอ้ยสองส่วน
มันได้เกิดแล้ว
อะไรไป
กินไรบ่ได้สองก้อนโต
ครับ
โอ้ยบ่เคี้ยวอยู่แฮม
รัดรัดแม่มันหิวมันหิว
ยังว่า
เออโอ้
โอ้พอแล้วโอ้ย
น้ำลายไหล
ชิมมันก่อนท่านได้ใส่
หอมกันไหมฝากเองเดียว
จังได๋ก็เข้ม
ไงขี้โคเลยนี่
โอ้ยได้กินแต่ปลาแดกวาสนาดี
ประกอบประกอบประกอบที่ใส่ประกอบนะ
มีอยู่หน่อยนึงประกอบวะกองน้ำ
ประกอบมาประกอบนะ
สุดยอด
หั่นหอมแม่
ซอยใส่เลยครับซอยเลยเดี๋ยวให้เป็นซอยเลย
พอดีเลย
พอดีป่ะ
อ่าซอยเลย
ผมน้ำลายไหลเลย
วาสนาดีเพิ่นเฮ็ดมาพอดีแซ่บอ่ะ
เอาน้ำปูปลา
แจ็ค
เอามากอกกอก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วบ่
แต่
สร้าง
แต่เพื่อความธรรมชาติของแน่เนาะ
โอเค
ระวังระวัง
ต้องใส่มังเหงียกกันหน่อย
มือเลย
ก้อยกุ้งเส้นประกอบนะ
กูกินแล้วผม
ขันเราได้เนียงในเมื่อคืน
เดี๋ยวบาดเป็นเปียงเลย
บกอกน้อยนี่อยู่อยู่ทุ่งส่งกางเกงยีนเนี่ย
อันนี้มันก็ดิบนี่มันก็ซุก
ซุปใส่กางเกงในไว้เนาะ
โอ้ยบัดนี้ขี่มือลงกันเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ให้น้ำนัวนี่คันบ่ใส่คันบ่ใส่กี่มือจังได๋ก็บ่แซ่บ
ซอยอย่างเงี้ย
ซอยไว้แล้วมื้อนี้
ได้ได้มากพี่
ซอยใส่หยัง
ได้มากอยู่บ่ของ
ใส่ใส่ก้อย
ซอยมาแล้วมื้อนี้
ไฮล่าเนี่ย
ซอยมาสองพวงมื้อ
ก็เข้าใจว่าซอยใส่ก้อยหรือซอยใส่หยังบ่มีเสีย
บ่ดิบเป็นบ่
ซอยมาไว้ให้มันสุกอีกทีนึงมันมันใครมันบ่ได้มันเบิด คนไปต่อยเอาบ่ธรรมดาเด้บ่ได้หุงหิวนะ
เฮ็ดจังได๋
โอ้สุดยอด
กินธรรมชาติน่ะ
มันสมแซ่บบ่
นี่แหละอยู่ทงอยู่ทาง
คันภัตตาคารก็สิใส่กันไก่ดิกับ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 
ปวดเนาะปวดเนาะ
คนรวยบ่มีสิทธิ์
ดิ้นไปแม่เราแม่ดิ้นไปแม่
คนรวยบ่มีสิกินคือเฮาดอก
อ่านี่แย่แย่โอ้บักดิ้นไหมมันก็ไปตกอยู่ฝุ่นแม่เอามาอย่างเงี้ย
ก็บ่ได้แม่นผม
แบบลูกทุ่งครับพี่น้อง
แซ่บ
มันเผ็ดเนาะบัก
ซอยไปตามธรรมชาติเนาะ
เพิ่มบักนาวอีกเด้อ
บ่เอาเลือดเด้อเอาแต่
พอแล้วเยอะเยอะต้นหน่อยแล้ว
ต้องใส่เลือดจังไห้
เว้ยนี่มือว่ะโอ้เกินเลย
เคี่ยวบ่พักกัน
หลับกุ้งมีเลือดพร้อมเลย
เอาคือมีติ๊บเขาพูดเอาติ๊บปุ่นมานะครับติ๊บเขาปุ่นไหม เขาเย็นนะเนี่ย
โอ้ย
คนวะเนี่ย
ตอนทำ
เออนั่นติ๊บนั่นไหมเอามามาเนี่ยมีอย่างเงี้ย
แต่ว่าจะมากอกกันเลยมาข้าว
เขาเขาหน้ามาเนี่ย
ใส่อยู่พอแล้ว
เออเพื่อนเพื่อนแม่เพื่อน
หอมละหอมละ
มันมีหาปลาอยู่
มึงนี่เด้อมึงนี่เด้อ
กินส่งเข้าไปได้กันกล้องอยู่บ่กินนะ
โอ้ย
เป็นยังไงครับท่านพ่อครับ
คือใหญ่
บ่ยำ
ใส่นี่เลยเนาะ
ชุดยอดคือบ่ได้กินข้าวแรงมาบ่จังได๋ก็แซ่บ
มันถึงว่ากุ้งโอ้ย
เป็นยังไงครับ
เรียนใหม่น่ะใส่เลย
แซ่บแล้วแซ่บแล้วสุดยอด
บ่ใส่มักนาวอยู่มักนาวคุณส่วนหนึงหมดเด้
ฮะนี่บังน้ำมัน
ไม่ใส่ไรอยู่หัวมือ
สมเลย
แซ่บปะในการ
สมเปลี่ยนเลย
ในการละน้ำลายไหล
ผมมาใส่บังน้ำอีก
แก้วแก้วแก้ว
บุสม
อู้
มาดิ
บ่
เพราะว่า
หาลงบ่สม
ผสมแล้วมันป่ากัดลิ้นไม่อยู่
ผมชูรสใส่หรือเปล่า
นะทำมาช่วยอีกแล้ว
แซ่บแล้ว
ฮัลโหลพูดของมือ
ขาดนัว
ครับแล้ว
ขาดนัวขาดนัว
จาง
แม่ตามมาแม่
จาง
หมกแล้วผ่านแล้ว
ได้กินสดได้กินอยู่ไก่ไฟก็ได้การเลยเหรอเนาะ
ปล่อยกันยังกินอยู่เลย
ไม่ได้ยัง
แม่แม่หามาน้องมานี่นั่งหาธุระสิ
บ่ได้บ่มีห้องนั่งแล้วนี่
พี่น้องครับ
อันนี้ได้อยู่
หมกห้องก็มาแล้วครับนี่สุ่มหมก
หนึ่งมาแล้ว
ที่เรื่องออกจากจาก
อันนี้กรุงกรุงโอ้โหข้าหู
มีน้ำมัน
หอมมีหน่อยจนใจคนสีแบง
มือ
แก้วคือจังคนหาหน่อยลิ้นหา
อันนี้ผักผักผักติ้ว
นี่ ติ้ว
ติ้วกลางเลยวะเนี่ย
ก้อยกุ้ง
บุบุบุฟฟี่เลยวะ
นี่สะดน
ธรรมชาติเลยวะ
แบบนี้นะลูกทุ่ง
ใบตองใบตองไม่ต้องเส้นเลือดเปลือง
ใกล้ๆพี่น้องครับ
เกี่ข้างล่างเนาะ
ผักคุณเลิศ
พอเราได้
ลงไปอีกเลย
สามเนี้ย
พี่น้องทีมงานความสุขครับหาต้องพูดครับต้องพูดลงไปตักกุ้งต่ออยู่ครับ
โอ้ยเมือก
เดี๋ยวขึ้นมา
เออนี่นี่
เอาแกแม่หมกช่างโกแกะโชว์ดูโชว์ไปน้องมาดู
สุก
สุกปะ
โอ้กินเรียน
โอ้ยขาวแล้วคุณโอ้สุกแล้วสุกแล้วคุณคุณโอ้ไอหมดเลย
นั่นเด้อ สักกระโยมมาโหลดบูมเน่า
ไอหุ่นหวนนะครับ
มาบอนี่นำ
เจ้าเจ้าเจ้าที่มันมีเจ้า
ผู้ปลาแล้วอิ่มหรือว่าปลาคุณ
พื้นที่ก็
นำนำนำ
ใส่ยิ้มบกนี่นะ
ทีมงานเรา โอ้ได้การครับพี่น้องบรรยากาศตอนกลางคืนใต้สะพานสงครามเลยพี่น้องเด้อแม่น้ำสงครามครับ
ให้กูได้ไหม
ไก่กุ้งไก่กุ้งอยากเห็นบ่
เออ
คุณได้ไหม
เฮ็ดกล้องสะอื่น
เออนี่ครับ
ตื่นเลย
อืม
มือ
ติดตามยกยกเทียนติดตามที่หัน
พุ่นพุ่นก้อยกุ้ง ทำปลามกครับมกปลาหุ่น
โอ้ยเพชรน้ำปลา
ว่าเพชรน้ำปลา
กินเขาได้ไม่ได้กินเรา
ปากหูไป
กินเขากินเขา
เวลาใส่ว่ายาวอีหลีบ่ได้กินเลย
มาโก้มา
เบ็ดเราเรียนหันมา
สะพานเด้อพี่น้องใต้สะพานแม่น้ำสงครามครับ รถเรือนี่ครับ เดี๋ยวกันมาเด้อมาเด้อ
อยู่กรุงเทพบ่ได้กินเถื่อได้เยียบเยียบรัวไต
ที่เขาผมที่เขาแพง
แบกไปแม่แบกไปแม่
นี่แต่ก็รู้สึกทางใจ
มันแข็ง ยกไปแม่ยกเข้าไปแน่น่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องเช่นเดียวครับพี่น้องครับฝากเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเจอกันทีมงานอีสานบ้านดอนครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับ
โอ้เบิดส่วนสถานที่มันมันแห้งเบิดแล้วแถว
เกี่ยงกลับครับพี่น้อง
โพดแล้ว
กลางส่วนมือ
มันโพดแล้วโพดแล้วแซ่บคักอีหลี
โอ้กิน